อืม พรุ่งนี้วันศุกร์
เป็นหาสาวอย่างเงี้ยดีด้าอย่างเงี้ย
ไปทำส่งงานบ้าเหรอ
ขอพักพยาบาลอย่างเงี้ย
หล่ออีกแล้ว หล่อเลิกได้แล้วน้องกู
แบกถัง
ดึกแล้ว
แต่ขังโชว์สาวเนี่ย
เออโชว์กล้าม กรีดกราร์ดใหญ่เลยอะ เมื่อก่อนเมื่อก่อน
แข็งแรงจังเลย
เมื่อก่อนนี่ ตอนพี่อยู่ร้านรถนะพี่ให้พี่ขับมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงนี่กรี๊ดเลย
เหยียบพี่เบิร์ดไปรถพี่เท่
อ่ะ
เข้าโค้งเอารถคว่ำ
ว้ายพามพาม
เมื่อกี้เบนจะเล่นรถเหยียบตีนอยู่แล้ว
นะเงียบกัน เออ
เกือบตัดมุก
รถน้องเขา กรีดกราร์ดใหญ่นะ
อือหือ
ตายอยู่
รถคว่ำไหลไปเลย
อ้าวทำไมพี่ไปไกลจังเลย
เฮ้ยแมตช์นี้ไม่มีปืนให้กูเหรอวะ
โอ้โหเนี่ยผมได้พุบพับพุบพับ
มีลูกซองเลย
เฮ้ย
โอ้โหวิ่งเก็บพุบพับพุบพับ
โอ้ย M4 3 ก็บอกแล้วเนี่ย
ยัง โอ้ย เฮ้ยพูดจา
ตีนแล้วเนี่ย
เนี่ย M4 เนี่ยพี่เบิร์ด
เฮ้ย เฮ้ย
I got supplies.
พอแล้วไม่ทักเหรอพอแล้ว ไม่เล่นกับพี่มา
โอ้โห
เสียใจไม่เคยเล่นยังเลย
โล่อีกสองอัน
กว่าจะได้ปืน
เฮ้ย
เองเพิ่งจะได้ UMP
คูณ3คูณ4 100 นัดอีก
หายเดี๋ยว ไม่มี กระเป๋าเหรอวะ
I got supplies.
เก็บ100 นัดมาให้ดิไม่มีปืน
เออไม่เจอไอ้นี่เลยวะ
อืมยังถือลูกซองสองนัดอยู่เลย
เดี๋ยวไปนี่นะไปกลาสนะ
อีก
อือหือ
เจอกระเป๋าหนึ่งเหรอวะเพื่อน
ใช้กระเป๋าหนึ่ง กล้าอะไรเงี้ย
หากระเป๋าไม่เจอเนี่ย
มันบ้างนะ
ถ้าหากระเป๋าไม่เจอ
โอ้โหเจอแล้ว
ทำไมไม่มาหา กระเธอล่ะ
I got supplies.
เอ้ย
อืม
ปั๊มปั๊มปั๊มปั
อะไร
น
เอาได้ละ กระเป๋า20
กระดูกกระดิกล้านห้า
ตอน5 50
เคยปะเคยปะ
เฮ้ย
ไอสัตว์ล้านห้าคาสิบกระดูกกระดิก
ปาปิงปอง
กระดูกกระดิกล้านห้านะ
ห้า
กระดูกกระดิกแม่งล่อไปล้านห้า
ปลาทั้งวัน
ปลาจน
แม่งป่าเดินข้ามปีอะ
เต่าแตกอะ อะไรน้ำเต้าตัวปูตาเอ้ยน้ำเต้าปูปลา
แค่รอดหา
โอ้สมัยนั้นนี่ ไซอิ๋วนี่โคตรดังเลยนะสมัยตอนเรียนประถมอะ กระบองหงอคงนี่
โรงเรียนประถม
กระบองหงอคงนี่แม่งโอ้โหเหลืองทั้งโรงเรียนอะ
ใช้ไม้ไผ่พ่นสีทองเอา
ไปก๊าซไปก๊าซฮัลโหล เบอร์สาม ก๊าซ ไปนี่ก็ได้นี่หว่า ไปแก๊ส เดี๋ยวสองคนนั้นไปไหนนะเบอร์สามเบอร์สี่อะ
ก็มีไปแก๊สไง
ไอ้เบอร์
อ้าวก็ไปก็พี่ไปแก๊สไม่ใช่เหรอผมก็ไปตาม mark อะ
แก๊สไหนวะ
ก็ที่พี่ mark อีก 200เออ
อ๋อ ตีวงไกลแล้วกัน
อืม เพลงยังกับรถสิบล้อ
เอองงไงเห็นตีวงไกลกัน
สวัสดี
มันตีโค้งสักไกลเลย ยังไม่ได้ดีพีเลยอะ
เอ้าเหรอ
ก็เจอแล้วเมื่อกี้นี้
แต่เมื่อ ตาที่แล้วนี่ลืมเลยนะ
ราคาที่แล้ว
ตาที่แล้วไงพี่ตาที่แล้ว
พี่เบิร์ตมาตรงที่ว่าพี่ติ๊กไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็เขาบอกอยู่ว่าแก๊ส
มันอ่านว่าก๊าซกราดกราดแปลว่าหญ้าป่ะเนี่ย
แต่มันคนละหมู่บ้านกันนะพี่
นี่การ์ด
การ์ดแต่ว่ายาต้องมีตัว R ก่อนตัว
ก็พี่ติ๊กอันนู้นแล้วผมพี่ mark อันนี้
A
แต่เขาเรียกชื่อไงเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกให้ไปที่ติ๊กแต่เขาเรียกชื่อหมู่บ้านนะเข้าใจไหม เล่นมาตั้งนานเลยไม่เข้าใจพี่เบิร์ดอีกเหรอ
การ์ดการ์ด
ก็เขาบอกอยู่เขาไปหมู่บ้านเขาไม่ได้เรียกชื่อเฮ้ยพี่เบิร์ดมีตัว
เฮ้ยเก๋มีตัว มีตัวมีตัว
ใช่ใช่
มีตัว
ที่ข้างหลังต้นไม้
ไม่ยิงพี่ด้วย
เฮ้ยพี่
Awesome. Awesome.
โอเคดูแลพี่ด้วยน้อง
ฮะ ตรงที่เขาติ๊กมันมีชื่อไหม แก๊สการ์ดเนี่ยมีชื่อไหมไม่มี
เอ้ ยเหี้ย
เอา เรียบร้อยบวกหนึ่ง
แบบ
มันมีเก็บเสียงไหมถ้ามีเก็บเสียงใช่มันนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เฉย
อ๋อ มีนี่มี airdrop ลง
ตรงห้องน้ำ
Watch out!
เก๋เก๋อยู่บ้านไหนเก๋อยู่บ้านไหน
Watch out!
นู้น เราต้องขึ้นบ้านสูงยิงมันพี่
ได้วิ่ง ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำ
Marked a location. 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 Marked a location.
พี่เบิร์ด
ไอ้กระสุน
มีเกาะสาม
I got supplies.
กระสุนเขียว
มันมีเกาะสามอันหนึ่ง
พี่มีแล้ว
กระสุนเขียวเพื่อน
พี่ได้แล้ว
หนู mark ให้แล้วหนู
คนมาเบส กระโดดด้วย
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks.
โอ้ พี่เบิร์ดอยู่ตรงบ้านมันมีอยู่นะ
มี buggy มาเก๋
รถมาว่ะ
มาใส่เราไง เบส หาย
เอ้าเหี้ยติด
Don't give up. Your
เนี่ยพี่เบสพี่เบิร์ด
ไอ้เหี้ย
teammates can still recall you.
เขาเอาไม่อยู่แล้ว พี่เบิร์ดหนี ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนดีกว่า ไม่ได้อะช่วยไม่
อืมไป
เลย
ได้ไปเถอะ
เดี๋ยวมันเก็บของมึงหนีไป
หนูไม่มีดีพียิงไกลนะ
กูไปให้มันเก็บของออก
โอ้ไอตัวที่กูยิงทิ้งมันชุบได้นะ
อืม
เฮ้ยมันมีคนวิ่งขึ้นไปเบนหันขวาดิ
เก๋พี่ว่าไป Hot Spring เลยเอ้ยไปเลยไป Hot Spring เลยอะ
ซ้ายมือซ้ายซ้าย
ในวงอ่ะ เห็นปะ
เออนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ
โอเคโอเคได้ได้
ที่เรา
เออว่ะ
พี่ต้องยอมสละโล่อะ
ใครกลางโล่
อยากให้มันเก็บของมึง
พี่
แม่งเอ้ย
Don't give up.
พี่เบิร์ดกลางโล่เหรอ
Your teammates can still recall you.
ใช่อย่างน้อยถ้ามันตามมามันก็ยังแบบ ไอ้นี่ไง
ถ้าเราอยู่ในโลก
พี่ไม่แน่มันอาจจะเห็นเรากำลังขึ้นเขาอยู่ก็ได้
หายละ
ชุดพี่ยิ่งแบบพรางตัวอยู่
เฮ้ยพี่เป็นพ่อมด
เอ้ยจะว่าเราชุบตรงนี้ก็ได้นะ
เอสเปรสโซ่ อ่ะได้นะเพราะอยู่ในวงอยู่เหมือนกัน
เออ
โอเคพี่
เดี๋ยวนะชุบ
เป็นเพื่อน
I'm recalling a teammate.
เดี๋ยวปีนมานี่นะ
แล้วก็ค่อยวิ่งต่อ
อืม
Thanks.
เดี๋ยว
ไป
งั้น
ตรงที่กู mark นะ
อีก เข้าบินเข้าวงเลยนะ
ไป ตรงที่ mark อะ
ไม่เนี่ยตรงเนี้ยตรง Hot Spring นี่ก็มีของ มีรถมาเก๋
ได้แค่นี้แหละ
พี่มีรถมา
เออ
เชี่ยแล้วไง
ผมมา airdrop
มัน
ไอ้ตีนั้นเลย
ใช่ไอ
เอาอีกแล้วเบนซ์กูเอาอีกแล้ว
โอ้โหแล้วไปลงตรงนั้นด้วย
ไอ้อะไรสองตัวนั่นเลย
เออ
โอ้โหเอาอีกแล้ว
ไอ้สองตัวเราอยู่ตรงหน้าหินเลย
Marked a location.
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้
ตบไว้ให้ได้แล้วกัน
มันคาไปหาเพื่อนมันแล้ว
พี่พี่ไปหาพี่เบิร์ดนะเดี๋ยวหนูไปเอ้ยพี่ไปหาพี่เบนซ์นะเดี๋ยวหนูไปหาพี่เบิร์ด
Awesome.
เชี่ย มันยังไม่กล้าเข้ามา
โอ้ยเดี๋ยวกูตาย
มีตัวอยู่ ทางนี้นะพี่
Watch out!
อยู่
อืม
Awesome.
ข้างหน้า
Awesome.
วิ่งอ้อมไปแล้ว
ยังไง
แช่น้ำร้อนอยู่นะ
มันกำลังไปช่วยเพื่อน
ว่า <laughs> มีแช่น้ำร้อนอยู่
ยังไม่รู้มันอยู่ตรงไหนวะ
โอเคเซเว่น
มียาใหญ่ไหมพี่
ไม่แน่ใจ ไม่มี มียาพัน
Awesome. Awesome.
เดี๋ยวไปเอาที่ตัวมันเวสอีก
โอ้
โอ้ยหนูโดนยิง
ไอตัวนี้อีกแล้ว ไอ้
มันอยู่ในน้ำ
เหี้ยแม่ง
ว่าแล้วทำไมไม่เห็นตัวมันมันอยู่ในวาน้ำ
อุตส่าห์หลบ แล้วนะ